ส่งบิลไลฟ์ไม่สำเร็จ หลังจากที่ทางร้านกดส่งบิลไลฟ์ทุกออเดอร์ในไลฟ์ให้ลูกค้าแล้ว จะต้องกด refresh 1ครั้งค่ะ จะเห็นการอัปเดตสถานะ ในขั้นตอนนี้คนที่ส่งบิลสำเร็จจะขึ้นสถานะว่าส่งบิลแล้ว และจะมีข้อความอัตโนมัติเป็นการสรุปยอดโอน พร้อมช่องทางการชำระเงินหรือลิงก์ชำระเงินส่งไปหาลูกค้า ส่วนคนที่ขึ้นสถานะว่าส่งบิลไม่สำเร็จ อาจเกิดจาก Facebook โดนบล็อกไม่ให้ส่งข้อความมาหาลูกค้าได้ ถ้าลูกค้าไม่เคยทักเพจ ไม่มีการพูดคุยโต้ตอบกับเพจเลยในช่วง 24 ชั่วโมง หรือไม่ได้กดปุ่มโอเคค่ะ โดยจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการส่งสรุปคำสั่งซื้อไปให้ลูกค้าเองค่ะ วิธีการทำคือนำชื่อของลูกค้าที่ส่งบิลไม่สำเร็จมาค้นหาในหน้าออเดอร์ของระบบค่ะ จะขึ้นออเดอร์ของลูกค้า ให้คลิกที่คำสั่งซื้อ แล้ว Copy ข้อความในส่วนนี้ไปแจ้งให้ลูกค้าทาง Inbox ได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้าเปิดลิงก์ชำระเงินที่แนบไป ก็จะสามารถทำการใส่ข้อมูลชื่อ ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ กดบันทึก และทำการแจ้งโอนเงินได้ตามปกติเลยค่ะ